ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามชมครัวรินฟินเวอร์นะครับก็วันนี้ผมมี เมนูไก่มาแนะนำนะครับก็วันนี้ผมจะคั่วไก่นะครับคั่วไก่นะครับก็รสชาติเด็ดนะครับรสชาติจัดจ้านแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก็จะมีเนื้อไก่นะครับก็อันนี้เป็นไก่ที่ต้มแล้วนะครับหาได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับผมก็นำมาฉีกนะครับเป็นชิ้นๆเป็นฝอยๆอย่างนี้นะครับ ครับแล้วก็จะมีต้นหอมซอยนะครับต้นหอมซอย แล้วก็ใบกะเพรานะครับแล้วก็จะมีปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับแล้วก็ผงนัวนะครับแล้วก็ เกลือนะครับ ก็ส่วนเครื่องแกงของเราก็จะมีตะไคร้นะครับอันนี้ผมหั่นซอยไว้แล้วนะครับแล้วก็ ผมหั่นข่าซอยไว้นะครับแล้วก็ขมิ้นนะครับแล้วก็หอมแดง กระเทียมนะครับแล้วก็ใบมะกรูดนะครับแล้วก็ตะไคร้หั่นเป็นชิ้นๆอีกนะครับแล้วก็จะมีพริกแห้งนะครับแล้วก็มีพริกขี้หนูเอาไว้โรยหน้านะครับก็เดี๋ยวเรามาตำเครื่องแกงกันก่อนเลยนะครับ ก็ทุกคนครับอันดับแรกเดี๋ยวเรามาตำเครื่องแกงก่อนเลยนะครับผมก็จะใส่ ตะไคร้นะครับแล้วก็กระเทียมแล้วก็ข่านะครับลงไปโขลกให้แหลกก่อนนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ เราจะโขลกเขาให้แหลกก่อนนะครับ ก็ทุกคนครับผมก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็โขลกให้ละเอียดเลยนะครับ โขลกให้เข้ากันให้ละเอียดเลยนะครับ ก็ทุกคนครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะใส่ขมิ้นลงไปนะครับ ผมก็จะโขลกให้เข้ากันเลยนะครับ โขลกให้ละเอียดเข้ากันเลยครับขมิ้น ก็เครื่องแกงเราตำเองนะครับก็จะมีความหอมนะครับ แล้วก็จะเข้มข้นด้วยนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับทุกคนผมก็จะใส่พริกแห้งนะครับลงไปนะครับ พริกแห้งเนี่ยก็ตามความชอบเราเลยนะครับถ้าใครชอบทานเผ็ดก็ใส่ เยอะๆได้เลยนะครับก็ตามปริมาณที่เราทำเลยนะครับผมก็ชอบทานรสจัดนะครับผมก็จะใส่เยอะหน่อยนะครับ หลังจากนั้นก็โขลกให้ละเอียดเลยครับ โขลกให้เข้ากันเลย รสชาติความเผ็ดก็ตามใจเราชอบเลยนะครับถ้าเราชอบทานเผ็ดก็ ใส่เยอะๆได้เลยครับ โขลกให้เข้ากันเลย ทุกคนครับหลังจากแหลกแล้วนะครับผมก็จะใส่ หอมแดงนะครับลงไปเลยนะครับ แล้วก็โขลกให้เข้ากันเลย พอทุบๆพอเขาแหลกๆนิดๆก็ได้นะครับหอมแดงนะครับ ก็ทุกคนครับเครื่องแกงเราก็แหลกแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเรานำไปผัดกันต่อเลยนะครับ ก็ทุกคนครับหลังจากเดี๋ยวเราจะมาผัดกันนะครับผมก็จะใส่ น้ำมันลงไปสักนิดนึงนะครับผมจะไม่ใส่เยอะนะครับเพราะว่า เนื้อไก่ของเรานะครับจะมีความมันอยู่แล้วนะครับก็ใส่ลงไปนิดเดียวนะครับ ก็ทุกคนครับเราใส่น้ำมันลงไปเสร็จแล้วนะครับผมก็จะใส่ เครื่องแกงที่เราตำไว้นะครับใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย เราก็จะผัดเครื่องแกงของเราให้หอมก่อนนะครับ ผัดไปเลยครับ จนเขาหอมได้ที่แล้วนะครับ เราก็ผัดไปเรื่อยๆเลย ก็เครื่องแกงที่เราตำเองเนี่ยเวลาเรานำมาผัดนะครับก็จะมีความหอมมากนะครับ แล้วก็รสชาติก็จะจัดจ้านมากเลยนะครับโอเคแล้วครับทุกคนผมก็จะใส่เนื้อไก่ที่ผมฉีกไว้นะครับลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะผัดคลุกเข้าให้เข้ากันเลยครับ ก็ทุกคนครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะใส่น้ำลงไปด้วยนะครับผมก็จะเอาน้ำล้างครกเลยนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ ก็ถ้าใครที่ชอบ แบบทานน้ำเยอะๆนะครับก็จะใส่เยอะก็ได้นะครับแต่ผมก็จะทานแบบน้ำขลุกขลิกขลุกขลิกนะครับก็จะใส่ ในปริมาณที่นิดนึงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คนให้เขาเข้ากันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราให้เขาเดือดก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันนะครับ ก็ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันนะครับผมก็จะใส่ ผงนัวลงครับลงไปนะครับ ประมาณปลายช้อนหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะใส่ น้ำปลา รสชาติเนี่ยเราก็ปรุงตามใจเราชอบเลยนะครับ ผมจะใส่ลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะชิมรสชาติกันก่อน นะครับ ก็ถ้าใครไม่ชอบทานเผ็ดมากก็จะ ใส่น้ำตาลก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบทานเผ็ดนะครับถ้าเผ็ดไปนะครับจะใส่น้ำตาลก็ได้นะครับ แต่ผมชอบทานรสจัดๆครับผมก็ไม่ใส่นะครับถ้าเพื่อนๆทานเผ็ด น้อยก็ใส่น้ำตาลลงไปสักนิดนึงก็ได้นะครับ ก็ทุกคนครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะใส่ใบมะกรูดแล้วก็ลูกโดดนะครับแล้วก็ตะไคร้หั่นซอยลงไปนะครับ ก็เพื่อจะเพิ่มความหอมอีกนะครับ ก็จะผัดให้เข้ากันเลยนะครับ จะได้ความหอมจากใบมะกรูดของเราด้วยนะครับแล้วก็ตะไคร้เป็นชิ้นๆของเรานะครับแล้วก็เพิ่มความเผ็ดด้วยลูกโดดอีกนะครับ ก็ทุกคนครับเดี๋ยวผมมาชิมรสชาติกันดูนะครับ โอเคแล้วครับทุกคนรสชาติก็จัดจ้านมากเลยนะครับความเผ็ดนะครับ ความเผ็ดก็ได้นะครับรสชาติความเค็มก็ไม่เท่าไหร่นะครับก็โอเคแล้วครับตามที่เราต้องการเลยนะครับรสชาติเราก็ปรุงตามใจเราชอบเลยนะครับ ถ้าใครไม่ทานเผ็ดก็เพิ่มน้ำตาลได้นะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะใส่ต้นหอมนะครับที่ผมซอยไว้นะครับลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ตามด้วย ใบกะเพรานะครับเพิ่มความหอมอีกนะครับใส่ลงไปเลยใส่ไปเยอะๆเลยนะครับจะได้เพิ่มความหอมนะครับ โอเคนะครับหลังจากนั้นผมก็จะมาคลุกเคล้า ผัดให้เข้ากันเลยนะครับ ก็ทุกคนครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับคั่วไก่นะครับสูตรครัวรินฟินเวอร์นะครับก็เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานที่เราเตรียมไว้เลยนะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ก็ทุกคนครับเราก็มาจัดใส่จานเลยนะครับ ผมก็จะตักใส่เลยนะครับ ตักใส่ไปเลยครับ เป็นเมนูที่ไม่ค่อยยุ่งยากนะครับทำง่ายนะครับเมนูนี้นะครับ ก็ทุกคนครับผมก็จัดใส่จานเสร็จแล้วนะครับก็เป็นเมนูที่ทำทานได้ที่บ้านง่ายๆนะครับเมนูนี้นะครับแกงคั่วไก่นะครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็ลองทำตามกันดูนะครับเมนูนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปทานก่อนนะครับแล้วไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ